ฮัลโหลครับผมมามา อยู่กับผมวีคนเดิมครับผมมากับ Fallout ตอนที่ สิบ แล้วมั้งกับ quest ที่มีชื่อว่า Form Rank ครับผมมามาให้เราไปคุยกับ อะไรเนี่ย Preston ก่อนเกี่ยวกับเรื่อง Institute ไปแล้วผมจะ จบ quest นี้ด้วยการส่งเทป holotape ให้กับ Strangers ไปวิ่งกันเลยกดผิดอีกแล้ว ก็ fast travel ไปหามันเลย ทำสอง quest พร้อมกันเลยไป เย่มา ก็จะไปทำไอ้ quest Inside Job ก่อน โดยการไปคุยกับไอ้ Strangers ไปส่งเทปแค่นั้นแหละ จบแล้วไม่มีอะไรมาก เก็บปืนเว้ย
Your tie.
นี่ไง นั่งดูโทรทัศน์ อยู่
Here's that holotape you gave me,
เฮ้ยเอาโทรเทป มาคืนเว้ย
full of Institute data.
ขอบคุณมากที่ให้ยืม
I hope.
Well, all right.
เป็นไงบ้างอ่ะ
I'll start digging into this and see if I can make heads or tails of it.
อืมได้อยู่ที่นั่น แล้ว ก็ดีเดแม่งได้ได้สู้กับแม่งว่ะ <laughs> อะไร เงี้ย
We need a way to bring the fight to them.
โอเค ตอนเนี้ยกูพา
Let's hope we got something we can use.
ศัตรูมาหาที่นี่แล้ว
Well, they sure aren't gonna fall for that teleport hijacker trick twice.
โอเค ไม่ เป็นไรมันก็จะช่วยสู้เหมือนกัน
Uh, after that?
ข้ามเลยเว้ยนี่ไม่ใช่ quest หลักแล้ว Complete Inside Job พร้อม level level up ไปแล้ว ไปต่อกับที่ Form Rank กันเลย quest หลักของเราคือ Form Rank วันนี้ อ่า โอเคเวลยี่สิบเก้าแล้ว ขอ กด tab ค้างเหรอ อ่า อัพเลเวลกันหน่อย ผมจะอัพเป็น นี่ดีกว่า Rifleman
I received word from the castle.
เฮ้ย พี่ดำ
Apparently, they've spotted hostiles scouting the perimeter. We should go find out what's going on.
พูดอะไรของแม่งวะ นี่ไง Form Rank คือเป็นการ ยังไงอะ คือการรวบรวมพล อ่า รวบรวมคนของ Minutemen ผู้รอดผู้รอดชีวิตอะประมาณนั้น แล้วปรากฏว่าผมอะไปทำมันก่อนหน้านั้นแล้ว คือผมไปทำ quest ย่อยของไอ้ Minutemen ตัวเนี้ยคือ การไป การไปช่วยเหลือคนต่างๆนานาที่ผมบอกว่าผมไปทำ quest ไปหาเลเวลนั่นแหละไปเก็บเลเวลแหละโอเค ตอนนั้นมันก็เลยไม่ต้องทำอะไรเลย คือเปิดเกมมาคุณช่วยคนนี้เสร็จคุณก็ทำภารกิจนั้นได้เลย <laughs> แล้ว Form Rank นี่คือมันรวบรวมคนเสร็จแล้วอะเรียบร้อยก็พร้อมที่จะสู้รบอย่างเดียวประมาณนั้นแหละอ่า ตอนนี้มันก็ให้เราไปอยู่ที่ปราสาท castle มันก็เป็นหนึ่งใน quest นั่นแหละที่เราต้องไปช่วยแหละ คือเป็นปราสาทของกลุ่ม Minutemen เลยแหละอ่าเป็นที่อยู่พักอาศัยของ Minutemen เราต้องไปอยู่ที่นั่นอ่าเพราะเราจะใช้แน่เป็นสนามรบประมาณนั้น พวก Institute จะมาบุกจะมาบุกที่นั่น อ่า ผมขอมาเปลี่ยนปืนก่อน เชี่ยปืนนั้นแม่ง
Building something good, I hope.
กระจอกมากเลย ปืนไหนวะ ปืนนี่แหละ เอา scope ออก โอเค ไป เอานี่ไปด้วยดีกว่า กันตาย กันตาย ไปโอเค มันให้เราไปที่ปราสาท castle นะ อ่า นี่ Defend the castle ปกป้อง ปกป้องปราสาท castle ไว้ ให้เราไปที่ castle นี่ไง Institute จะมาบุกที่ปราสาท castle ให้เราไป commitment หลังจากที่มันหลังจากที่พวกเราพยายามสร้างมาเสร็จอะพยายามบูรณะฟื้นฟูมันเรียบร้อยแล้วให้เราไปช่วยเหลือปราสาท castle อย่าช้านะเว้ยมันบอกเนี่ย โอเค ไป มัน mark มาให้เราแล้ว แล้วก็ fast travel ไปเลยอยู่ตรงนี้นะ นี่ไง the castle อ้าว ผมน้ำหนักเยอะเกิน fast travel ไม่ได้ เอาอะไรเก็บดีวะ ขอเก็บปืนแป๊บ ปืนแต่ละอันเนี่ยบอกยังแจ่ม เอา shotgun เก็บไป ไรเฟิลนี้ ชุดเกราะกูมีอะไรบ้างเนี่ย อ่า นี่เก็บไป เก็บไปให้หมด อะไรที่ไม่ได้ใส่อ่ะ แม่ง อ่า ก็ยังไม่พออยู่ดีวะ ก็ยังหนักอยู่ Fusion Core มันไม่หนักนะ Fusion Core เก็บมีดไป เก็บดาบไฟไป เก็บลูกโม่ไรเฟิลไป เหลือลูกซองกับ sniper ทำไมเก็บกระสุนได้เก็บปืนได้น้อยจังเลย เย้นี่แหละ ถือแม่งปืนเดียวพอแล้วลูกกระสุนมันมีเยอะเกิน จนขึ้นเก้าเก้าเก้าอ่ะ โอเคก็เดี๋ยวจะตัดมาที่ castle เลยแล้วกัน โอเค เจอกันที่ปราสาท castle เว้ย ฮัลโหลมาก็มาอยู่ที่ปราสาท castle แล้วมา ที่นี่ก็ให้เราคุยกับใครวะเนี่ย
Glad
รอนนี่เหรอ โย่ว่าไง
Glad you made it in time, General. I guess we're about to find out if these new Minutemen really have what it takes.
อ่าโอ เคพวกมันค้นพบเราแล้ว
We've seen a lot of those Institute Crow things sniffing around. Looks like they're getting ready to try to take us out.
การเกิดสงครามนี้ อ๋อ Institute จะมาที่นี่
We've called in volunteers, so we aren't short of people.
จะมาบุกที่นี่ โอเค
We'll see how these greenhorns do in a real battle.
ก็ ทหารแหละคุยคุยเรื่อยเปื่อย
I'm feeling pretty good about our defenses, but it sure wouldn't hurt for you to take a look around and
เรา ต้องปกป้องปราสาท นี้เราต้องปกป้องปราสาทนี้ไว้ให้ได้อะ
shore up any weak points you see.
ประมาณนั้น นี่ไง ก็รอให้มันครบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ มันจะมาบุกจนกว่าจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค โอเค มันจะมาทุกทิศทุกทางเลย โอเค โอเค เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ หุ่นยนต์ตัวสีขาว ชุดเกราะของอะไรไม่รู้ผมตัวสีขาวผมมันมันมันพ่นสีได้เว้ย พ่นสีใส่หุ่นยนต์ได้ ทีนี้ก็รอมาบุก นั่นไงนั่นไงมาแล้ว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  เปิดก่อนสิ Legendary ซะด้วย เจอหุ่นยนต์ลงน้ำได้ไงเนี่ย โห ไอ Terminator พวกนี้ โห ไม่ไหวละ จะตายหาแล้วกูเนี่ย slow motion ไปก่อนเลย พร้อมกับโบกยิงแรงด้วย โห ลั่น เปิดหลุดงี้แสดงว่าเดี้ยงแล้ว Legendary ยังไม่ตาย โอ้ย หมดแล้ว หมดไว ขอ slow อีกนิด นี่ slow เดียวไม่ได้ยิงแรง เจ็ดโอ้ ผมก็เลือดผมลดน้อยครับ โอ้ ดีนะผมเอาชุดเกราะมา โอ้ สาดอย่างเดียว โอ้โห โห มากันเต็มเลย พวกเรามีตายด้วยนะ นิดเม็ดเป็นคนตายได้ด้วยนะเว้ย เก็บ fusion cell มา เก็บ ไม่เก็บละ ไอตัว Legendary อยู่ไหน Legendary มันจะมีของที่มันติดดาวอยู่ ไหนวะ ไม่ใช่ตัวนี้ดิ Legendary อ่ะ มันยิงกันอยู่อ่ะ ศัตรูอยู่ตรงไหนวะ ไอ้วัว ปกป้องได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้โห ยิงกันยับเลย โอ้โห โอ้โห เห็นซะ เห็น เห็น missile ยิงแล้ว ยอมเลยวะ โยว่าไง slow ก็ซัดดิครับ ไม่ผมมันไม่ค่อยดีว่ะ ผมกำลังรอไมค์รอไมค์ตัวใหม่อยู่ ก็อาจจะไม่ได้ดีด้วย หลายๆคลิปผมไปเปิดดูผมแม่งมีแต่เสียง เสียงคนพูดไม่ค่อยดังเลยวะมีแต่เสียงเหี้ยไม่รู้เต็มไปหมดเลย ก็ผมก็จะพยายามปรับปรุงใหม่แล้วกันนะ สำหรับคลิปต่อไป นะ ก็อย่าเพิ่งผิดหวัง โอเค กูยังข้องใจกับ Legendary ตัวนั้นอยู่เลย กี้ผมก็ยิงมันไปล่ะ ตายตรงนี้เลยเนี่ย ศพหายไปแล้ว ไปมันยิงกันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนั้นเหรอ หมอกมันลงว่ะ มองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย โอ้ นี่ไง มาตัวเป็นๆเลย คว้างระเบิดไปแล้ว โอ้ย ใกล้ตายแล้วผม เพิ่มเลือดก่อน คว้างระเบิดไปแล้ว ไฟโอ้โห ไอ้เองเอาให้รถนิดเดียวเอง โคตรจะเซ็ง สโลว์อย่างเดียว โอ้โห มีนอนด้วย กระสุนมีน้อยว่ะเฮ้ย กี่นัดเองสามสิบนัดเหรอ ปืนเนี่ยกระสุนไม่จำกัด ผมเก็บกระสุนมาเยอะเกิน โห เต็มเลยเว้ย อืม ไปสอบก็ได้ โห ดีนะหุ่นยนต์มา ถ้างั้นนอนไปแล้วนะป่านเนี้ย โห เข้ามา เข้ามากระซวกเลยอะ หุ่นยนต์มันก็ใกล้จะพังละ โห โอ้โห นี่มึงซัดกัน นาวเลย ข้างในก็ยิงกัน ข้างนอกก็ ข้างในพยายามยิงข้างนอก นี่ไงตัว Legendary นี่ไงจำไว้จำไว้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ไงมันจะมีนี่ แย่ของติดดาว มันยิงอะไร มันยิงเราเหรอ ทำไมพวกเรายิงตัวเราเองอะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันวะ ตายเลย อ้ามา แม่งไปเริ่มสกายเลย <laughs> ไม่ได้ quick save ไว้วะ quick save ไว้ปะเนี่ย เอฟ ห้า ปะ quick save โอเค ปะ เปลี่ยนปืนก่อน เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ ผมไม่รู้กันอยู่ดีพวกเราก็ยิงตัวเราเองเฉยเลย โอเค เราจะถือเป็นเลเซอร์มั่งละ Fusion Cell
Glad you made it in time, General.
ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องประกาศศึก
Seen a
Yeah
I'm
โอเค ปกป้องปราสาท castle จริง castle แปลว่าปราสาทแหละ เห็นไหม มองหายเลย คืออันที่เราที่ตายไปมันก็ไม่สมควรจะได้หรอก แม่งมีหมอก ทัศนวิสัยการมองมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลย ดูไอ้เบิร์กนี่ก็นั่งฟังวิทยุอยู่นั่นแหละ มันจะบุกตรงนี้ก่อน นั่นไง นั่นไง เปิดก่อนสิ โพซินมันแพ้ มันแพ้เลเซอร์มั้ง ถ้าไม่ผิด ยิงโดนบ้างวะเนี่ย ต้องโดนสิ โอ้โห ถือ missile เย็ดเข้ มันกับแม็กหมดแล้วตอนนี้ เนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย อย่าเพิ่งยิง อ้าว มีตัวหายตัวด้วย ยิงไป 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 ยิงรัวไม่ได้วะ กดค้างไม่ได้ ต้องกดทีละแม็ก ทีละแม็ก ทีละนัด ทีละนัด เฮ้ย เฮ้ย มีไอ้นั่น มีคนที่หายตัวได้ มีโคเซอร์อยู่ ลูกซองหน่อยเถอะ โห เห็นเป็นแม็กเลย เห็นเป็นตัวเลย นอนไปสิครับ โห โอ้ เย่ โห ลูกซองสาวจะแรงสุดแล้วมั้งเนี่ย ในเกมเนี่ย โอ้โห ยิงกันละนาว มี missile ให้เก็บ อ่า เก็บกระสุนมา โอ้ย กระสุนปืนนี้ก็เยอะนะ มีตั้งสามร้อยกว่านัด แล้วไอ้ตัวโคเซอร์ล่ะ โคเซอร์มันจะมี stealth boy ให้เรา stealth ได้อยู่ เป็นอุปกรณ์หายตัวของมัน แต่มันหายไปไหนก็ไม่รู้ละ เนี่ย ผมป้อมปืนนี่ที่ผมสร้างเองหมดเลยเนี่ย ไม่อยากจะโปรโมท อย่าโปรโมทเลย กูกดสูตรสร้างเอาหมดแหละ โอ้ย เพิ่มเลือดก่อน เจ็ดเคจะตายแล้ว เลือดไปอีกนัดนึง quick save ด้วย เผื่อผิดพลาด ยิงตัวสลายอะ จริงๆ ตอนเนี้ยผมอัดไว้ตอนนึงแล้วนะ แล้วช่างมันเถอะ โอ้ย มากันบึ้มเลย โอ้ย slow motion สอยหัว สอยไม่ได้ว่ะ มันใส่หมวกกันน็อกกันอยู่ โอ้โห ยิง ลูกซองเหอะ ถ้าเป็นสภาพอย่างนี้ นี่ไง สองนัดก็ตายแล้ว เดี้ยง อืม กระจอกมาก มาอยู่ต่อหน้าลูกซอง Institute มันพาหุ่นยนต์มาบุกคนเว้ย เพียงเพราะเราไม่ยอมอยู่ข้างเดียวกับมันเอง ถึงต้องทำสงครามกันเลย โอ้โห วัวดูวัวดูวัวดูวัว โอ้โห ประชากรเราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห โมโลทอฟแม่งขว้างเดียวเลย ไป อ๋ออ๋อมันยิงคนที่หายตัวอยู่ ยิงไอ้เจ้าโคลเซอร์อยู่ นั่นไง ตายยัง เดี่ยง ยิงใครเนี่ย ใครยิงกูเนี่ย โคลเซอร์เหรอ อ๋อ เราโดน ไม่เราโดนยิงอย่างเดียวเลยวะ โดนใครยิงเนี่ย กูโดน Settler ยิงด้วย โหเป็นศัตรูทั้งหมด ทุกคนเป็นศัตรูทั้งหมดเลยอะ ทำไมเป็นอย่างนี้อะ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ทำไมทุกคนถึงหันมายิงเราอะ ทำไมทุกคนถึงหันมายิงเรา เป็นเพราะอะไรเหรอ ไม่เข้าใจงงว่ะ ทำไมอยู่ดีพวกคนก็หันมายิงเราทั้งนั้นอ่ะ
It was a tough fight, but I knew the Minutemen were up.
ดูดิ ตกลงอยากยิงกูมากนะใช่ไหม อยากสอยกูมากนะใช่ไหม ว่าภารกิจเฟลเลย ภารกิจเฟลเลย งงว่ะ เนี่ย ดูอยู่ดีก็มายิงเราอ่ะ ดูดิ เก็บปืนแล้วนะอย่า ดูดิมันยิงเราทำไมอ่ะ ไอ Settler มึงยิงกูทำไม
Hey, Ronnie.
อะไรของมึงเนี่ย มันยิงเราทำไมอ่ะ ดูดิ เซริมคือพวกเราไม่ใช่หรอ มึงคือพวกเดียวกับกูไม่ใช่หรอ โอ้โห อนาถว่ะฆ่าพวกตัวเอง ยิงกูทำไมอ่ะ ยิงกูทำไมอ่ะ เป็นการประหารหมู่ ไอ้พวกนี้มึงอยู่ดีก็มายิงกูเฉยเลย กูไปช่วยมึงซะเปล่าไม่ยอมมาช่วยกูเลย โอ้ย เรียบร้อยหมดแล้วนะ อีกแล้ว ใครยิงกูเนี่ย พี่ดำมึงยิงกูเหรอ
It's time for us to strike back against the Institute. I have some good news for you.
เออตอนนี้อินสตูได้กลับไปแล้ว
The skeletons found their way into the Institute.
โอ เค
We can launch an attack whenever you say the word.
โหเซ็ง ว่ะทำไมพวกมันต้อง ยิงรถด้วยวะ พวกเราเองยิงกันเองวะเฮ้ย ดูพี่ดำแม่ง วิ่งกลับบ้าน ต่อไปทำอะไรวะ The Nuclear Option ทำอะไรเอ่ย ให้ไปคุยกับ Stranger ว่าเราจะเข้าไปบุก Institute กันแล้ว อ๋อ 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 โอเค คราวนี้ Institute มาบุกเราแล้วมันก็แพ้ ต่อไปเราจะเข้าไปบุก Institute มั่ง โอเค ก็ตามนั้น Nuclear Option นี่คือ quest สุดท้ายแล้วก็คลิปหน้าก็คงจะจบ Fallout สี่แล้วแหละ ผมก็ทำมาเรื่อยเปื่อยผมอะ <laughs> ก็โอเค ก็เจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วกัน ตอนนี้ก็พักสักครู่ก็สวัสดีครับ